ช่วงโอท็อปติดดาว
ตอนนี้ผมอยู่บูธโซนของภาคใต้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าที่นี่มีสินค้าโอท็อปดีๆน่าสนใจครับผมอยู่นี่ครับบูธของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับก็ต้องบอกว่าเป็นนี่นะครับผลิตภัณฑ์จักสานจากกระจูดครับของบ้านน้อยอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาผลิตภัณฑ์จักสานครับเจอคุณป้าเจ้าของร้านแล้วครับสวัสดีคุณป้าครับทำอะไรนะเนี่ยผลิตภัณฑ์จักสานจากอะไรนะคุณป้าครับ
กระจูดค่ะจากกระจูดค่ะกระจูด
กระจูดนะฮะ กระจูดก็คือพืชที่ขึ้น
พืชที่ขึ้นวัชพืชขึ้นค่ะตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติ ครับผม
ในป่าพลุอะค่ะ
เลยฮะที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเยอะเลย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะอยู่ที่ตำบลเกรงอะค่ะ
เรา ตำบลเกรงนะอำเภอชะอวดนะคุณป้านะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็นำมาจักสานเลยฮะ
ค่ะค่ะ
ทำเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปคุณผู้ชมน่าสนใจทีเดียวหลากหลายมากเป็นอะไรบ้างครับคุณป้าครับ
ค่ะค่ะ ค่ะเนี่ยเป็นกระเช้าเป็นกลอง
นี่ฮะตะกร้าเนี่ยครับ
เป็นกระบุงค่ะทำมาจาก20 ปีได้แล้วป้า
20 ปีแล้วเหรอครับโอ้โหน่าสนใจทำกันในกลุ่มในครอบครัว
ทำในกลุ่มในบ้านน่ะ
ในหมู่บ้านเหรอครับ
ในหมู่บ้านน่ะค่ะ
อ๋อ ครับผมก็มาต่อยอดเป็นสินค้าโอท็อปนะฮะตอนนี้ออกงานเมืองทองมาทุกครั้งไหมครับทุกปีไหมครับ
ค่ะ มาทุกครั้งค่ะทุกปีค่ะ
ครับเป็นไงมาแล้วขายดีไหมคุณป้า
ขายดีอะลูก
ขายดีเนาะ
ค่ะขายดี
ครับผมได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนที่มาช้อปปิ้งมาซื้อสินค้าโอท็อปมางานโอท็อปเที่ยวไทยรวมน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วมนะครับ 24-30 นี้อย่าลืมนะแวะมาที่บูธของเนี่ยคุณป้าเนี่ยนะครับที่อำเภอชะอวดเนี่ยนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชมีผลิตภัณฑ์จักสานที่น่าสนใจมากครับขอบคุณครับคุณป้าครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะเรามาเลยครับคุณผู้ชมครับก็
ค่ะ
บูธส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ของภาคใต้นะครับมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจหลากหลายทีเดียวครับอย่างบูธที่เราเห็นด้านหน้านี่นะครับ ก็เป็นเนี่ยฮะใบไม้มงคลสีทองครับ สินค้าโอท็อปของจังหวัด
จังหวัดนราธิวาสค่ะ
นราธิวาสเหรอครับ อ๋อเหรอฮะ ทำจากใบอะไรนะเนี่ย
เป็นใบไม้จริงๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตามฤดูกาลนะคะปีหนึ่งนี่เขาจะเปลี่ยน3สีเลยนะคะ
เหรอครับ เหรอครับ
เนี่ยค่ะเป็น
เป็นสามสีอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะก็คือ3เดือนแรกเนี่ยเขาจะเป็น
ครับ
สีออกชมพูอย่างนี้ค่ะแล้วก็กลางปีก็จะเปลี่ยนเป็นสีทอง
อ๋อ เหรอครับ
สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นสีเงินนะคะ
อ๋อเป็นสามสีนะฮะในใบไม้ต้นเดียวกันนะ
ตามฤดู ใช่ค่ะ
ก็เป็นไม้มงคลเหรอพี่
เป็นตามฤดูกาลเป็นไม้ถือว่าเป็นไม้มงคลเพราะว่าเขาต้องตามลักษณะไม้มงคลนะคะ
ครับผมแล้วก็ขึ้นที่ไหนฮะไม้ประเภทนี้
อยู่ที่เทือกเขาบูโดจังหวัดนราธิวาสเป็นที่เดียวที่ในโดยสภาพธรรมชาติอากาศนี้เขาจะเปลี่ยนตามฤดูกาลเลยค่ะ
ครับ เหรอฮะเป็นแหล่งเดียวในประเทศไทยคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นแห่งเดียวของจังหวัดนราธิวาสด้วย
ครับผมสินค้าโอท็อปเป็นของที่ระลึกฮะซื้อกลับไปเป็นของฝากของขวัญได้อย่างน่าสนใจครับมาที่นราธิวาสครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับมาที่บูธตรงนี้เลยครับต้องบอกว่าเป็น สินค้าโอท็อปชื่อดังของบ้านเพจังหวัดระยองครับเป็น เรียกว่าเป็นอาหารทะเลแปรรูปนะครับก็เป็นสินค้าของนี่แหละครับโกยี่ห้อโกเปียกครับของคุณมงคลไตรรัตนจรัสพรครับก็เป็นนายกสมาคมโอท็อปไทยครับนี่ฮะคุณมงคลก็มาร่วมออกบูธด้วยนะครับก็ต้องบอกว่ามีสินค้าที่น่าสนใจหลายตัวทีเดียวนะฮะนี่ปลาหมึก โอ้น่าชิมมากคุณผู้ชมครับ อร่อยทีเดียวนะปลาหมึกของไทยนี่อร่อยอยู่แล้วคุณผู้ชมครับนะแล้วขายดีส่งไปเรียกว่าทั่วโลกนะครับ นี่ฮะ หลายๆตัวนี่ฮะ ราคาไม่แพงครับ40 บาทครับ น่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชมสนใจก็แวะมาที่นี่เลยครับบูธ V23 ครับนะฮะก็เป็นของดีของบ้านเพครับของฝากขึ้นชื่อครับเป็นโอท็อป5 ดาวครับของคุณนายคุณมงคลนะครับนายกสมาคมโอท็อปไทยต้องบอกว่าบูธนี้เป็นบูธที่ขายดีมากอีกบูธหนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ในโซนของภาคกลางครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ที่บูธของจังหวัดสมุทรสาครครับที่นี่ต้องบอกว่าเบญจรงค์ดังมากครับก็เป็นสินค้าที่ผลิตขึ้นจากภูมิปัญญาครับนะเป็นสินค้าซึ่งบอกว่าชื่อดังครับของกระทุ่มแบนนะจังหวัดสมุทรสาครนะฮะเป็น งานที่สร้างสรรค์ขึ้นนะครับเป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนะที่ทำงานเบญจรงค์ครับก็เป็นของขวัญของที่ระลึกได้อย่างน่าสนใจครับนะฮะนี่นะครับท่านที่สนใจก็มาที่นี่เลยครับที่บูธของจังหวัดสมุทรสาครครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่บูธของจังหวัดลพบุรีครับที่นี่ก็มีสินค้าโอท็อปนะฮะน่ารักสวยงามทีเดียวนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นตุ๊กตาที่สำหรับติดตู้เย็นนะนี่ฮะอันนี้
อันนี้เห็ดนะคะ
ฮะ
เห็ด
เห็ด
เห็ดนี่คือไม้เนี่ยจะเป็นกิ่งกาฝากต้นคูณนะคะ
ครับผม อ๋อเหรอครับ
ค่ะ มันจะเพิ่มคูณคูณขึ้น
นี
เห็ดนี่ก็เหมือนกับแบบหน้าฝนเนี่ยเห็นไหมคะเห็ดก็
่ ใช่
ผุดขึ้นเงินทองก็จะผุดขึ้นเหมือนเห็ดอะค่ะค่ะ
ผุดขึ้น ผุดขึ้นงอกงามเลยนะฮะก็เป็นสิริมงคลคุณผู้ชมครับรับปีใหม่ก็เป็นของขวัญได้เหมือนกัน
ค่ะ รับปีใหม่ใช่ค่ะฝันได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมฮะ ครับผมได้อย่างน่าสนใจ
คนรับก็ดีใจเงินทองจะได้ผุดขึ้นมาเหมือนเห็ด
ใช่ครับ
ต้นไม้นี่ก็จะคูณขึ้นคูณขึ้น
นอกจากนั้นก็มีหลายอย่างคุณผู้ชมครับก็เป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนะโอท็อปก็ทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เกิดขึ้นนะครับที่ลพบุรีแห่งนี้ก็มีสินค้าโอท็อปที่น่าสนใจขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะ
ครับผมเราไปบูธของจังหวัดอื่นต่อครับคุณผู้ชมครับ ก็นี่แหละครับจะเห็นว่าของภาคกลางเองก็มาครบทุกจังหวัดนะครับตอนนี้ผมมาที่บูธของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่ฮะเป็นครกหินกลึงฮะก็น่าสนใจมากครับเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดอยุธยาซึ่งดังทีเดียวครับแล้วก็เป็นเรียกว่าฝีมือที่ผลิตขึ้นโดยภูมิปัญญานะครับ เนี่ยผมเจอพี่กันแล้วสวัสดีครับพี่ครับอยู่อำเภออะไรนะครับ
อำเภออุทัยค่ะ
อำเภออุทัยอยุธยานะครับสินค้าโอท็อปตอนนี้เรานำมามีอะไรบ้างนะครับ
จ้ะจ้ะ มีหินโคกหินกลึงแล้วก็หินลับมีดหินขัดตัวค่ะ
ครับผม เหรอฮะ
แล้วก็ครกฝังมุกค่ะ
นี่ฮะครกหินกลึงของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์พิเศษกว่าที่อื่นยังไงฮะ
มีแบบ งานมันจะละเอียดกว่ากันค่ะ แล้วการจับยกล้างอะไรมันก็ง่ายตำมันก็จะไม่หกไม่กระเด็นนะคะ
อ๋อ เหรอครับนี่ฮะก็ใช้สะดวกใช้ง่ายแล้วแข็งแรงด้วย
ค่ะใช้ แข็งแรงทนทานค่ะ
ทนนานนะสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภออุทัยมานานเลย
นานนานมากแล้วค่ะ
นานมากเลยใช่ไหมเราทำกันมานานมากเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ ค่ะเราทำส่งอ่างศิลาด้วยค่ะ
เหรอครับ
จ้ะ
นี่ฮะก็เป็นสินค้าโอท็อปของที่นี่ฮะผมเห็นอันนี้ฮะอันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นฝังมุกอะค่ะ
ฝังมุก
ครกหินฝังมุกอะค่ะ
ครกหินฝังมุกนะฮะอันนี้ต้องเขียนลายด้วยเหรอครับ
จ้ะ เขียนลายด้วยค่ะ
อ๋อ
เขียนลายแล้วก็ฝังมุกอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็เคลือบกาว
สวยงาม ทำยากไหมครับเนี่ย
ทำยากค่ะ
ทำยากทีเดียวนะ
จ้ะ ลูกนึงประมาณร่วมเดือน
โอ้โหเหรอครับต้องใช้เวลาแล้วต้องใช้ฝีมือด้วยนะช่างต้องเก่งมากเลยนะครับเหมาะสำหรับเป็น
ใช้เวลา ของฝากของขวัญขึ้นทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยของขวัญปีใหม่ฮะของฝากของที่ระลึก
จ้ะ จ้ะ
ส่งคุณค่าทีเดียว
จ้ะ
นะครับก็เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับก็ครกหินกลึงฮะของอำเภออุทัยนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เป็นสินค้าโอท็อปที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นน่าสนใจมากครับก็แวะมาชมกันนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ ตอนนี้ผมเดินมานะครับบูธของจังหวัดพิษณุโลกตรงนี้นะครับเราก็เห็นนี่ฮะคุณป้ามาช้อปปิ้งเลยครับคุณป้าครับ
ใช่ค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อเสงี่ยมบัณฑิตกุลค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากประชานิเวศ2ค่ะ
เลอครับ
ค่ะ
ก็มางานโอท็อปประจำเลย
ชอบค่ะ
ชอบเหรอครับ
แต่โกรธเวลาเขาเปลี่ยนชื่อค่ะ
อ๋อฮะ
ตอนเขาเปลี่ยนชื่อไม่มาค่ะ
ครับ <laughs> ตอนนี้กลับมาเป็นโอท็อปแล้วนะคุณป้า
ได้เลยค่ะ
ได้เลยใช่ไหมครับ
เลยมาเลยค่ะ <chuckles>
ครับผมครับผมวันนี้ตั้งใจจะมาช้อปปิ้งอะไรบ้างคุณป้า
จะมาหา สบู่อาบน้ำของตะวันนี่แหละค่ะ
เลยครับ
แล้วก็จะมาหาของ อะไรๆที่
น่าสนใจ
จะไปให้ญาติปีใหม่ค่ะ
อ๋อซื้อเป็นของขวัญปีใหม่นะคุณป้านะ
ค่ะ
นี่นะครับก็เลือกซื้อของขวัญปีใหม่ครับก็สินค้าโอท็อปของคนไทยนี่แหละครับช่วยพี่น้องคนไทยหลายๆคนประสบภัยน้ำท่วมคุณป้าเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะสงสารมากค่ะ
ลำบาก ครับผมฮะแล้วที่สำคัญเห็นบอกคุณป้าเป็นแฟนๆโอท็อปไทยแลนด์ทาง Asia Update ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ดู Asia Update บ่อยไหมครับ
ทุกวันค่ะ ไม่ไปไหนเลย <chuckles>
เลยครับ
ไม่เปลี่ยนช่องค่ะ
ครับผมนี่ฮะคุณป้าก็เนี่ยฮะตัวแฟนตัวจริงเสียงจริงของ
<chuckles>
Asia Update ครับขอบคุณมากครับคุณป้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับตลอด 3 ช่วงของรายการ OTOP Thailand สัปดาห์นี้ครับเราก็ไปชมสินค้า OTOP สวยๆครับไปช้อปปิ้งสินค้า OTOP นะครับก็เรียกว่าเป็นการซื้อของไทยครับกินของไทยครับสนับสนุนสินค้า OTOP ไทยครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนในชุมชนท้องถิ่นต่างๆครับเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าสอดคล้องกับการส่งเสริมของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรครับในการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับส่งเสริมให้พี่น้องคนโอท็อปทั่วประเทศได้ผลิตสินค้าดีๆมีคุณภาพนะครับแล้วก็มีช่องทางการจัดจำหน่ายครับไปสู่ผู้บริโภคนะครับทั้งใน และต่างประเทศนะครับ อย่าลืมครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดมีสินค้า OTOP ที่น่าสนใจครับ ชุมชนใดที่มีสินค้า OTOP ที่ดีๆ อยากออกรายการครับ สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ครับ รายการ OTOP Thailand สัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ผมปฐมพงศ์อัครศรีและทีมงานต้องลาไปก่อนครับ เราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในต้นปี 2555 ครับสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ